คุณยุพินเป็นมานานแค่ไหนครับ หกปีกว่า หกปีกว่า ก่อนก่อนที่ก่อนที่จะเป็นนี่ไปอยู่ไหนมาทำไมถึงไม่เป็นฮะ
มันยังไม่ได้เปิดร้านเสริมสวย
อ๋อคือก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะทำร้านเสริมสวยเนี่ยไม่ได้เป็นภูมิแพ้
ไม่ได้เป็นค่ะ
พอมาเปิดร้านเสริมสวย
ค่ะก็อยู่กับเคมีอะไรพวกนี้ค่ะ
ก็เป็นภูมิแพ้ขึ้นมา
ค่ะ
เป็นรุนแรงแค่ไหนครับ
ถึงขั้นกับ นอนลำบากนอนต้องใช้ผ้าห่มคลุมจมูก โดนแอร์เย็นๆนี่ก็ไม่ได้ หายใจไม่ออกเดี๋ยวออกข้างซ้าย
อืม
เดี๋ยวมาตันข้างขวา
อืม
เราก็ต้องอ้าปากเหมือนที่เมื่อคนเมื่อกี้ค่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันทรมานพอ พอหายใจไม่ออกนานๆเข้านี่ก็จะเอาหมอนมาหนุนให้สูงขึ้น
ครับ
ก็ยังไม่ออกลุกขึ้นนั่งเลย
นั่งหลับ
นั่งดูเขานอน
นั่งดูเขานอนใครนอนฮะ
แฟนแล้วก็ลูกๆอะค่ะ
อ๋อ
เพราะหลับไม่ได้
ทรมาน
ทรมานค่ะ
แล้วทำยังไงฮะทานยาไปหาหมอหรือยังไงฮะ
ก็ซื้อยาทานก่อน ซื้อยาตำร้านขายยาทาน
ครับ
จะเม็ดสีเหลือง หรือว่าจะขั้นแบบว่าแรงๆเลย
อืม อืม
ที่ว่าเขาเก็บไปแล้วอะค่ะ
อืมเก็บแล้วคือยาอะไรฮะอาจารย์ซูโดเหรอฮะ
ค่ะ ก็คือมันเอาไม่อยู่มันมันหยด
แก้คัดจมูกอันนั้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
มันมันมันเป็นเยอะ แล้วเป็นสีเหลืองแล้ว
อืม
ค่ะรู้สึกว่ามันจะอักเสบหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะ
อืม
คราวนี้เราอยู่ร้านเสริมสวยใช่ไหมคะก็อยู่กับเคมีน้ำยายืดน้ำยาดัด
คือรู้เลยว่าตัวเองแพ้
น้ำยาโกก ค่ะ
สารเคมีแต่จะให้เลิกอาชีพนี้
ค่ะ เลิกไม่ได้ค่ะ
แล้วจะเอาอะไรกิน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วทำยังไงมีเอามาสก์มาปิดหน้าหรืออะไรยังไงกันได้ไหมฮะ
ก็ก็ปิดแต่มันก็ยังหยดอะค่ะอย่างเช่นเราสระผมใช่ไหมคะน้ำยาสระผมเนี่ย
ครับ
ก็ยังได้กลิ่นก็ยังต้องจาม
อืม
แล้วสระสระอยู่ขอโทษนะคะไปหลังร้านสั่งน้ำมูกมันก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหมคะ
ก็ไม่สะดวกกับลูกค้าอ่า
ค่ะ ก็เลยต้องจ้างช่างเพิ่มขึ้นมาสองคน
อ่าฮะ
ค่ะ จ้างเพิ่มมาสองคนแล้วก็ตัวเองก็พยายามหลบๆสารเคมีนิดนึง ค่ะ แล้วอย่างเช่น ช่วงวันหยุดเราก็จะมีไปไล่ที่หัวหินใช่ไหมคะ
ครับ
ก็อาการที่หนักก็คือเข้าไร่ก็จะปิดหน้าปิดตาใส่หมวกอยู่แล้ว ไอ้กลิ่น กลิ่นปุ๋ย อาจจะเป็นดอกหญ้าและอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเราจ้างช่างไอ้จ้างคนงานเฉาะร่องสับปะรดอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
อันนี้จะแรงโดยที่ว่า บวมเลยหน้าบวมตาบวม
โอ
ขึ้นมาด้วย
้
ค่ะค่ะ
คือเวลาที่ไปดูไร่ของตัวเอง
ค่ะค่ะที่หัวหินค่ะ
ที่หัวหินมีไร่สับปะรดอยู่
ค่ะ
เมื่อเจอฝุ่นของปุ๋ยสารเคมีหรือยาฆ่าแมลง
ค่ะ ตาบวมหน้าบวม
โอ้ขายไร่ทิ้งเลยฮะ
<laughs> ตอนนี้ก็ห่างๆไม่ค่อยได้ไป
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นคือมันก็ทรมาน
<laughs> ค่ะ
ก็เสร็จปุ๊บพอเป็นก็ทานยา
ทานยา แล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอก็ใช้ยามามันก็เหมือนยาลดน้ำมูกทั่วไปมันก็ไม่ค่อยได้ผลอะไร
ไม่หายเลย
ไม่หาย
ไม่มีหาย
ค่ะ
เสร็จแล้วมาทำยังไงกับบิมฮะหรือว่าใครมาบอกว่าบิมทำอะไรยังไงให้ได้
ก็มีพี่เขาที่บริษัทเนี่ยค่ะเขาไปทำสระผมที่ร้าน
ครับ
ค่ะก็ได้นำให้ดูซีดี
อืม
เห็นว่าเราอาการแบบนี้ของเราเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
อืม
ก็ก็ได้ดูแล้วก็ ชื่อพี่เยาอะค่ะ
ครับ
แนะนำให้ทานบิมสีเขียว ก็ได้ทานหนึ่งแคปซูลเป็นระยะเวลาสามวันนะคะ
อืม
เช้าหนึ่งก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งแคปซูลสามวัน อ่าฮะ
นะคะแล้วก็เย็นก่อนอาหารเย็นอีกหนึ่งแคปซูลก็เป็นวันละสองแคปซูล
อ่าวันละสองอืม
ค่ะ ทานอยู่สามวัน แล้ววันที่สี่นี้ค่อยปรับมาเป็นสองแคปซูลเช้าแล้วก็เย็นก่อนอาหารเหมือนกันค่ะ
อืมฮึอืมฮึ อืมฮึ
ก็ก็ ทำให้ร่างกายเราดีขึ้น
กี่วันผ่านไปรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครับ
อาทิตย์แรกก็รู้สึกได้แล้วค่ะ
โอ้
รู้สึกได้ตั้งแต่อาทิตย์แรกจะเป็นกลิ่นตัวกลิ่นเต่าจากเมื่อก่อนได้กลิ่นไม่ได้เนี่ย
อืมอืม
ก็ก็ไม่มีความรู้สึกอะไรยาสระผมกลิ่นเคมีอะไรพวกนี้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม <laughs> อะไรมันทำให้กรณีอย่างนี้เนี่ยดีขึ้นฮะเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะฮะ
ครับ จริงๆก็เป็นเพราะว่าแค่ทานแค่สองเม็ดก็เลยต้องใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์
อืม
ถ้าสี่เม็ดก็อาจจะแค่สองสามวัน
อืม
มาบางคนก็ วันรุ่งขึ้นก็รู้เรื่องแล้ว
อืมฮึ
นะครับ เพราะว่าในหลักการทำงานของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยในการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ย
ครับ
มันผ่านเม็ดเลือดขาวนะ
ครับ
จำนวนเม็ดขาวเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มาคือมาในร่างกายของเรา
ถูกต้องครับ
สองหมื่น ล้านเม็ดถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด เพียงแต่เราเราทำให้มันปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลมันจะปรับด้วยความประสิทธิภาพที่สูงมาก
อืม
เหนือกว่ายาใดๆในโลกนี้แน่นอน
ครับ
นะครับเราสร้างร่างกายของเราเร็วที่สุด
อืม
กับไอ้เรื่องระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นวิธีการที่ไปมีประสิทธิภาพสูงที่สุดเพราะฉะนั้นในการที่เรามี ที เอช สอง ที่มันสูงขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เราก็ไปสร้างเม็ดเลือดขาวที่ไปกด ที เอช สอง ให้มันลดลงมานะฮะสร้าง
ครับ
T-Reg ซึ่งมันกด ที เอช สอง ให้มันลดลงมาเพราะฉะนั้น
อืม
ประสิทธิภาพมันจะเร็วมากเพราะเรากำลังสั่งทหาร เป็นหมื่นหมื่นล้านคน
ครับ อืม
หมื่นหมื่นล้านเม็ดในร่างกายของเราให้ทำงานหน้าที่นั้น
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจึงจึงเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจว่าทำไมมันเร็วอ่า
คืออย่างกรณีของคุณเอ่ ยุพินเอง จะต้องเจอกับสิ่งเร้าตลอด
ครับ
ถ้าถ้าเทียบกันก็คือเหมือนกับทานบิม การบิมเข้าไปเหมือนกับยาหลักการจะเหมือนยาไหมฮะ
ครับคือ
พอเป็นก็ยาเป็นก็ยา
คือประการแรกทีเดียวผมว่าพอเริ่มมีอาการแพ้เนี่ยถ้าหากว่าเราส่องกระจกเข้าไปในรูในจมูกนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าจะเห็นเยื่อจมูกแดงไปหมด เพราะมีอาการอักเสบอยู่
อืม
แดงค่ะเคยส่องแล้ว
นะฮะเป็นอาการอักเสบอยู่พออักเสบปุ๊บอะไรโดนนิดหน่อยหน่อยมันก็ก็จามอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นขั้นแรกทีเดียวก็คือว่า
อืม เป็น อืม
อาการอักเสบนั้นหายพอหายปุ๊บมันก็
ครับ
ทนทานต่อไอ้สิ่งเร้านั่นแหละ
อ๋อก็คือจากเดิมที่พอเป็นก็ต้องทานยาเมื่อภูมิคุ้มกันเขาไปปรับสมดุลของคุณยุพินให้อยู่ในระดับที่ปกติแล้ว
ครับ
เมื่อเจอสิ่งเร้าก็อาจจะช้า
ครับ
หรืออาจจะไม่เป็นเลย
ครับแต่ว่าไอ้ไอ้ไม่เป็นเลยคงคงจะยากหน่อยแต่ว่าเป็นน้อยหน่อยนะฮะ
เป็นไหมฮะของคุณยุพินเป็นไหมฮะ
ดีขึ้นค่ะก็คือทานอยู่สามเดือนแล้วก็ได้หยุดทานไป
ลองหยุด
ลองหยุดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
คราวนี้มันไม่ใช่แค่ แค่นั้นนะคะ มันจะเป็นเรื่องกระเพาะเพราะเป็นช่างเสริมสวยนี่จะทานอาหารไม่เป็นเวลา
โอ้อ่าฮะ
ค่ะเป็นไข้อยู่สองวัน
อืม
ปวดท้องมาก
อืม
จนไปโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ไปโรงพยาบาล
ครับ
นอนอยู่สองคืนแต่แล้วก็มีนัดกับลูกค้าไว้ซึ่งจะต้องทำคิ้วด้วย
อืม
ก็ต้องขอคุณหมอกลับมา
โอ้โห
แต่คุณหมอบอกก่อนจะกลับขอส่องกล้องหน่อยแล้วกัน
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็น
ส่องกล้องที่กระเพาะ
ค่ะ
แล้วเห็น
ก้อนก้อนเลือดช้ำๆคล้ำๆอยู่ที่ก้นกระเพาะ ค่ะแล้วก็มีเลือดไหล
อันนี้น่าจะหมอคุณหมอบอกเป็นอะไรฮะ
ก็จะให้นัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าจะให้ไปเข้าเครื่องอะค่ะเข้าเครื่องที่
ไป สแกนดู
ค่ะสแกนด้วย
ว่าเป็นอะไรกันแน่ที่กระเพาะ
ค่ะ ค่ะแต่เนื่องจากว่าเราเอ่อ รอรอที่จะเข้าเครื่องตัวนั้นไม่ได้เนื่องจากนัดลูกค้าไว้ที่ร้าน
อืม
ก็ต้องขอคุณหมอกลับมาก่อน
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
ยังค่ะ
แล้วยังมีอาการไหม
ก็มา ก็มาเริ่มทานบิมเขียวอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาทานอีก
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็อาการนั้นก็ไม่มีอีก ก็เริ่มสองสองเลยค่ะคราวนี้เช้าสองเย็นสอง
กลับมาเช้าสองเย็นสอง
ค่ะอาการ ปวดท้องก็หาย
อืม
ค่ะซึ่งยามที่โรงพยาบาลก็มีนะที่ให้มาก็ทานควบคู่กันไป
ครับ
ค่ะ
อือหือ
ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์เหมือนกันค่ะที่รู้สึกว่าไม่ไม่แสบท้อง
อื
ค่ะ
มอือหือ
ไม่แสบในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งสีเขียวก็จะมีฤทธิ์ในเรื่องของกระเพาะอาหารด้วยใช่ไหมครับอาจารย์อภัยครับ
ค่ะ ก็มีอันนี้เราทดสอบแล้วนะคะ
อย่างกรณีนี้ของคุณ อย่างคุณยุพินนี่น่าคาดว่าเป็นอะไรดีฮะอาจารย์
ก็เป็นแผลในกระเพาะอาหารนั่นแหละค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ส่องกล้องเข้าไปแล้วเจอเป็นแบบช้ำเลือดเนี่ยนะคะค่ะ
อ๋อครับก็ไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าอย่างที่บอกบีมสามารถที่จะเข้าไปบรรเทาอาการได้ แล้วเมื่อภูมิคุ้มกันสมดุลมันก็จะรักษาด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่กล้าวางเลยสิ
ค่ะก็ยังทานอยู่ค่ะเพราะอยู่กับเคมีอะค่ะ
อาจารย์ครับ ผมถามว่าในในกรณีของคุณยุพินนี้ถ้าจะต้องมีอาชีพคล้ายๆกันทำเสริมสวยต้องเจอกับกลิ่นสารพิษเอ่อสารเอ่อสารเคมี
อืม
เอ่อพวกต่างๆเหล่านี้รวมไปถึงชาวไร่ชาวนาที่บางทีเนี่ยต้องเจอกับพวกปุ๋ยยาฆ่าแมลง
ครับ ครับ
รู้ว่าตัวเองแพ้แต่ต้องใช้
บิมสองเม็ดตอนเช้าบิมสองเม็ดก่อนนอนจบ
ทุกวัน ถือว่า ใช้ได้เลย
ครับใช้ได้เลย
อ่ะเอาละนั่นก็คือประสบการณ์ของคุณยุพินนะครับทุกวันนี้โอเคแล้วนะฮะ
โอเคค่ะ
โอเคเลยฮะ